สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Cabal Mobile นั่นเอง ตอนนี้ตัวเกมก็เปิด closed beta บน store ไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเกมก็จะมาพร้อมกับภาษาไทยเลยด้วย ใครที่รออยู่นะครับ ก็รีบๆโหลดไปเล่นกันเนาะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของเอ่อ iOS เนี่ยเต็มไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เหลือแค่ Android เท่านั้นนะครับ ก็รีบๆโหลดไปเล่นกันก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขานะครับ ตัวเกมจะเปิดจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นี้เท่านั้นนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ ผมกดเข้าไปเลยฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คือบางเซิร์ฟเนี่ย คนมันจะเข้าเยอะแล้วนะครับ ผมว่าคนรอเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟที่เป็น closed beta เนี่ยนะครับ อาจจะมีแบบปัญหาบ้างนะฮะ ก็เลือกเอาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ไหนที่มันแบบยังสามารถเข้าได้ก็ลองกดคลิกๆดูนี่ฮะ เข้าได้แล้วเห็นไหมครับเออ อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับ ผมก็จะเป็นนักธนูนะครับ Archer นั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้ครับผม อ่ะ มันจะมีสายอาชีพให้เราเลือกอยู่นะครับ อ่ะ มาดูที่อาชีพแรกกันก่อนกันละกันนะครับ อันนี้เป็น Warrior นะครับผมนี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม ใครที่เคยเล่นเกม Cabal ในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเอ่ออายุไม่เอ่อน้อยๆแล้วนะนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับผม เออ อ่ะ โอเค ต่อมาครับ Wizard ครับผมนี่ ประมาณนี้ครับผม ภาพก็อาจจะไม่ได้สวยงดงามเหมือนกับเกมมือถือยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเน้นที่จะให้แบบมีความเป็น พี ซี มากที่สุดนะครับ ให้เหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี อ่ะประมาณนั้นนะครับผม เออ อ่ะ โอเคครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ Shielder นะครับผมนี่ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ ต่อไป Gladiator ครับผม นี่ อ่า โอเค แล้วก็มาต่อที่ Gunner ครับผมอืม ในส่วนของแต่ละสายอาชีพเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะ มันไม่ได้ล็อกเพศนะครับเนี่ย เป็นหญิงหรือว่าชายก็ได้นะครับผม อ่า ต่อไปครับ เอ่อ Blader ครับผม นี่ อ่า โอเค แล้วก็อันนี้เป็น Archer ครับผม นี่ครับ อืม ประมาณนี้นะ สุดท้ายเลยก็จะเป็น Blader เองนั่นแหละนะครับ คือมันจะแบ่งแค่ว่าเป็น Force Blader หรือว่าเอ่อ Force Archer อะไรประมาณนั้นนะครับผม อืมประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เสร็จแล้วก็คือกดเปลี่ยนรูปร่างครับ เมื่อเลือกอาชีพเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาปรับแต่งรูปร่างหน้าตาได้อีกนิดหน่อยนะครับ ผมรวมถึงทรงผมด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีสีผมนะครับที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับผมตามนี้นะ พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสร้างตัวละครไปก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าตัวละครของผมนะฮะ เพราะว่าผมสร้างไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะ แค่สร้างตัวละครไว้กลัวเข้าไม่ได้นะครับ เลยสร้างไว้ก่อนนะครับผม อ่ะโอเค มากดเริ่มเกมครับผม จัดไป อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบรรยากาศในส่วนของการ preview ตัวเกมเบื้องต้นให้ดูนะครับผมอ่ะโอเคเข้ามาแล้วก็จะมีการแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับอืมพอเป็นภาษาไทยแล้วก็รู้สึกดีแฮะเออเกมนี้นะครับอืมก็แน่นอนแหละนะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวเกมเนี่ยพยายามทำให้เหมือนเวอร์ชัน พี ซี มากที่สุดนะครับผมดังนั้นก็ตัวเมืองอะไรต่างๆนะครับภาพต่างๆก็จะเหมือนเวอร์ชัน พี ซี ที่มันเคยเปิดมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีในส่วนของเมนูบางอันที่มันจะทำให้ตัวเกมในเวอร์ชันมือถือนั้นมันเล่นได้โอเคกว่าสะดวกกว่าเวอร์ชัน พี ซี นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับซูมเข้าซูมออกได้นะนี่ประมาณนี้ครับผมซูมเข้าซูมออกนะเออโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวกดดูในส่วนของเอ่อ setting ก่อนก็แล้วกันนะครับตรงไหนว่าเดี๋ยวนะ setting setting เอ่อมองไม่เห็นเลยแฮะคือผมเล่นอยู่บนมือถือนะครับก็อาจจะแบบมองยากนิดนึงนะฮะหน้าจอมันเล็กอะมือถือผมอะนะครับอ่ะเดี๋ยวกดเอ่อเคลื่อนที่ไปก่อนแล้วกันนะครับกดติ๊กครับรับ quest นะครับผมก็ด้านซ้ายของจอนะอ่ะกดไปเลยครับอืมโอเคคือในส่วนของ quest นะตอนนี้เนี่ยมันสามารถ warp ไปได้เลยนะครับไปยัง quest อื่นๆต่อโดยที่เราไม่ต้องวิ่งนะครับผมเนี่ยมันจะ warp ไปเลยอ่าแต่ดูเหมือนว่ามันจะ warp ค่อนข้างช้ากว่าในส่วนของเอ่อเวอร์ชันที่เป็นของเกาหลีนะผมว่าเกาหลีมัน warp เร็วกว่านี้นะเอออันนี้รู้สึกแบบจะ delay ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหโอเคอ่ะกด warp ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็คุย quest ไปนะครับอ่ามีการสอนนี่เห็นไหมปึ๊บนี่ครับเตรียมอุปกรณ์ต่างๆใส่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็ว่าไปนะครับผมไปต่อแหมเห็นแล้วเห็นแล้ว setting นะครับเดี๋ยวก่อนผมมองไม่เห็นเมนูได้ไงวะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการสอนเหมือนกันครับผมก็แตะค้างนะครับที่ item เนาะเออเวลาแบบจะใส่ลงใส่ยาอะไรอย่างงี้นะครับใช้นะมันก็จะมีสอนหมดเลยนะครับอืมให้อ่านอ่านไปนะครับอันนี้ผมกดติ๊กติ๊กไปเลยนะครับอ่ะกดมาที่เมนูนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงเอ่อ option หน่อยนิดนึงนะครับอืมโอเคปรับอะไรระยะการมองเห็นเงาอ่ะผมปรับให้หมดเลย F ฟง Effect อันนี้น่าจะเป็นสูงนะกราฟิกต่างๆนะครับผมอ่ะโอเคเสียงเสริงโอเคครับผมแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามาดูเนาะอ่าฟังก์ชันการออตรง auto ต่างๆฟังก์ชันของเกมนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับการ sync ต่างๆนะครับผมอ่าโอเคไปต่อดีกว่าชิปโอ้ warp ช้าจัง <laughs> เดี๋ยวนะตัวเกมเอ่อไม่มีแจกเพชรมั่งเหรอเนี่ยมันน่าจะมีแจกนะเดี๋ยวก่อนนี่กดเข้ามาดูตรงกิจกรรมนี้ก่อนนะ closed beta เอ่ออ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยซองจดหมายโอ้ซองจดหมายไม่มีของแจกเลยอะเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง closed beta ครับผมเรับทั้งหมด โอเค คลังกิจกรรมนะ เข้ามารับตรงคลังกิจกรรมนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ในกระเป๋าเราใช่ไหม ตรงนี้ป่ะเมื่อกี้เนี่ย โอเค กดใช้ ฟึบ อ่า ได้มาแล้วครับ เพชรนะครับ หนึ่งร้อย เพชรนะฮะ แล้วก็อันนี้คือกล่องปริศนา โอเค อ่ะ กดใช้ ฟึบ มันคืออะไรวะเนี่ย รับ อ่า แล้วก็กดใช้อีกที ฟึบ อ่า เรียบร้อยครับ ได้ของมาแล้ว นี่ไง กดใช้ได้ไหม อ่า ใส่แล้วเรียบร้อยครับผม โอเค นี่ ฮ่าฮ่า ดูดิ ดูดิ เห็นนะ ตอนนี้ครับผม อ่า เท่เท่เท่ อ่ะ ติดตั้งหน่อยฮะ ติดตั้งให้ครบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของเราที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะ ไป ไปต่อครับผม วาร์ป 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 เฮ้ย เดี๋ยวผมใส่ชุดเดิมเหรอ เดี๋ยวก่อน อ่า รับรางวัลพิเศษ โอเค อ่า ชุดเปลี่ยนแล้ว เอายามาใส่ครับผม อันนี้มันก็จะสอนการใส่ยาเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อืม โอเค ไปต่อเลยครับ ฟึบ จัดไป ฮู้ ว้าว level up แล้วเรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของ เอ่อ การอัพเลเวลเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแบบว่าแนะนำอยู่นะ เออ ว่าให้เราอัพอะไรยังไงนะครับ อืม โอเค อ่า กดติ๊ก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 ไปนะครับผม มีกู้คืนได้ด้วยนะครับเนี่ย แนะนำนะครับ ตามสายอาชีพนะฮะ ใครที่แบบว่า อ่า ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะอัพตามที่มันแนะนำได้นะครับ ก็กดยืนยันได้เลยนะฮะ แค่นั้นเองจบนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับผม อ่า โอเค ไป ไปต่อ ชิป ยังไม่ได้ไปตี monster เลยเนี่ย อันนี้คือรับ quest ในเมืองอย่างเดียวเลยนะตอนนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวกดแบบเร็วๆเลยนะครับ อ่ะ เหมือนจะแบบให้เราไปต่อสู้กับ monster แล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าสำหรับเกมนี้นะครับ มันก็จะมี auto นะครับ ในส่วนของ skill ก็เนี่ยเขาสอนอยู่นะครับว่าเราจะเอา skill มาติดตั้งในส่วนของช่องลัดยังไงนะครับผม อืม ก็เปิดหน้า skill แล้วก็เอ่อกดติ๊กเข้าไปนะครับ ใส่ช่องลัดก็แค่นั้นก็จบนะฮะ อ่ะ กด warp ไปแล้ว เฮ้ย เขามีสัตว์เลี้ยงกันแล้วเหรอ ไวจังวะ เย้จัดการครับผม monster อยู่ไหนเอ่ย กดไปฮะ อาจจะต้องแย่งกันตีนิดนึงนะครับนะตอนนี้ <laughs> เออ อ่ะได้แล้วได้แล้ว ครบแล้วเรียบร้อย จัดไปครับ อ่า warp warp โอเค นี่ส่ง quest ครับผม เรียบร้อย ได้รางวัลแล้วนี่ โอเคฮะ ทีนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ skill ครับผม มันก็จะมีในส่วนของสมุด skill เมื่อกี้เนาะนะซื้อสกง skill นะครับ ซื้อยงซื้อยาซื้ออะไรได้นะครับผม อ่า นี่ไง เอ ได้เลย จัดไปฮะ อ่ะ โอ้โห แนะนำค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แนะนำว่าสำหรับคนที่แบบ เอ่อ เพิ่งเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ทำการอ่านให้ดีนะครับผม เออ จะได้รู้นะว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับ อืม โอ้โห คนเยอะจังวะ <laughs> เออ โอ้โห แล้วกว่าจะได้จัดการกับ monster นะครับ อาจจะต้องแย่งกันแบบนี้เห็นไหม เออ เอาผมได้แล้วตัวนี้ อ้าว จบแล้ว โอ้โห เอาละครับ ต้อง เอ่อ ณ ตอนนี้คือผมว่าทีมงานจะต้องทำการให้ monster เนี่ย เกิดขึ้นมาเยอะๆแล้วล่ะนะครับ ดูดิคน <laughs> โอ้โห คนเยอะจังวะ เดี๋ยวดูในส่วนอื่นๆก่อนนะครับ มีกิจกรรมรางวงรางวัล โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เปลี่ยน channel ได้นี่หว่า เอ่อ ลองดูเปลี่ยน channel ดิ channel สามห้าแล้วกันนะ ย้ายย้าย ลองย้าย channel ดูนะครับ อุ๊ย เหมือนจะคนไม่เยอะนะ channel นี้ อ่า คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เปลี่ยน channel ก็ได้นะ พูดถึง เออ อ้าว สรุปแล้วไม่ใช่ quest ตรงนี้เหรอวะ ผมก็นึกว่ามันจะมา quest ตรงนี้ อ้าว ก็ที่เดิมนี่หว่า <laughs> โอ้ เยอะเหมือนเดิมครับผม นึกว่าไม่เยอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย กิจกรรม มาดูก่อน กดเข้าไป ไม่มีอะไรเลย อ่า ร้านค้าครับผม อ่ะ มีอะไรมั่ง เอ่อ แพ็กกงแพ็กเกจเนี่ย มันจะมีของให้เรามาซื้อด้วยนะครับเนี่ย เราสามารถมาดูได้แล้วก็มาลองซื้อดูนะ อะไรพวกเนี้ยนะครับผมหลายๆอย่างนะครับ ยาก็ห้าเพชรนะครับผม แล้วก็มีคอสตง costume อื่นๆนะครับ ลองมาซื้อใส่กันดูนะฮะ เออ นะครับผม อืม นี่ costume เห็นไหม ซื้อแบบราคาไม่แพงด้วยนะ คือจะเป็นแค่ช่วง closed beta นะครับ อืม มีเพชรแจกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ของที่แบบถูกๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดู นี่ไง ซื้อสัตว์เลี้ยงนี่ไง อุ๊ย อะไรวะ ตายเหรอ หรือยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย ผมซื้อหรือยัง อ๋อ ซื้อเลย ซื้อเลย เออ โอเค เรียบร้อยครับ ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้ว นี่ไง มันก็จะมีการแนะนำนะครับผม สัตว์เลี้ยงของเราเมื่อกี้ไหนดูในกระเป๋าดิ นี่ไงเราได้มาละ ลองกดดู ติดตั้งครับผม นี่ ติดตั้งสัตว์เลี้ยงแล้วเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ครับ skill กดใช้ อ่า skill มาแล้วเห็นไหมฮะ ชึบชึบชึบ แล้วก็กดติ๊กใส่ตรงนี้ครับ เห็นไหม มันก็จะมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ ส่วนนี้นะ เออ นะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของพวกสกง skill อย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถอัพได้นะ เนี่ยครับ มากดอัพได้เลยครับ อัพ skill นะฮะ นี่เห็นไหม ก็อัพไปครับผม นี่ มันจะมีแต้ม skill อยู่นะครับ ให้เราทำการอัพนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากแล้วเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ อย่างที่เห็นว่าตัวเกมมันเป็นภาษาไทยไง มันก็แบบไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับผมสำหรับคนที่แบบ เอ่อ เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในส่วนของคลิปนี้ก็คือคลิปบรรยากาศคร่าวๆนะครับของตัวเกมนะครับผม ก็ผมคงแบบทำ quest ไม่เสร็จนะตอนนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็ ไว้มาเล่นตอนดึกๆของ วันนี้อีกทีนึงดีกว่านะนะตรงนี้คนเยอะเหลือเกินนะครับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นการมาแนะนำคร่าวๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เก็บเลเวลให้ได้เยอะๆกว่านี้แล้วก็เปิดในส่วนของระบบต่างๆเพิ่มเติมมากกว่านี้พอรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาแจ้งเดี๋ยวจะมาแบบสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับอันไหนที่พอรู้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับรีบๆไปเล่นกันจ้ะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม